สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดเล่มนี้กันเลยดีกว่านะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆนะคะ สี่ใบงานด้วยกันวันนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ อ่า รูปอะไรเอ่ย รูปซานตาคลอสนั่นเอง เด็กๆเห็นเส้นประตรงนี้ไหมคะ อ่า มันจะเป็นโค้งๆลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนตามรอยประ และระบายสีให้สวยงาม อ่า ง่ายมาก คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ ลูกๆของคุณครูเก่งอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ เปิดหน้าที่สอง ฝึกลากเส้นตามรอยประนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นตามรอยประ และระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่สาม อ่า คุณครูบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประและระบายสีให้สวยงาม หน้านี้สวยมากเลยค่ะ ดอกทานตะวัน ดอกไม้ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ คุณครูก็มีแบบนี้มาให้ คุณครูก็มีเส้นโค้งมาให้ ให้ลูกๆเนี่ยนะคะ เติมเส้นตามจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลย คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจะแปลงร่างเส้นโค้งตัวนี้ออกมายังไง คุณครูจะรอชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูอายค่ะ บ๊ายบาย